นะครับในวันที่ 30 เมษายนนี้ดาวพฤหัสครับจะย้าย ราศีจากราศีเมษเข้าไปสู่ราศีพฤษภนะครับหลังจากย้ายเข้าไปแล้วนะครับสำหรับคน ลัคนาราศีตุลครับเนื่องจาก ดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวรายได้ของคนลัคนาราศีตุลเลย จริงๆแล้วนะครับดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวสำคัญ กับคนลัคนาราศีตุล เพราะว่า ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวสหัชชะแปลว่าสังคมรอบข้างสติปัญญา และดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวอริ กลายเป็นว่าดาวพฤหัสสำหรับคนลัคนาราศีตุลเป็นดาวอุปสรรคซะอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพอดาวพฤหัสมาเล็งรัก หลายคนบอกว่าจะได้แฟนนะครับมีคนมารักมาชอบอะไรต่างๆอาจารย์กลับมองว่ามันเป็นอะไรที่เบามากสำหรับคนลัคนาราศีตุลคนลัคนาราศีตุลเองดาวสำคัญของคนลัคนาราศีตุลนั้นกลับเป็นดาวอังคารเพราะดาวอังคารนั้นเป็นทั้งดาวความรักและดาวอังคารก็เป็นดาวรายได้หรือดาวกระดุมพระในภาษาโหราศาสตร์นั่นเองพอดาวพฤหัสนะครับโคจรตกภพมรณะ นะครับการที่ดาวพฤหัสโคจรตกภพมรณะนั้นกลับจะต้องระวังในเรื่องสุขภาพเสียมากกว่าเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวสัตชะสัตชะแปลว่าสังคมรอบข้างพอดาวพฤหัสตกมรณะแน่นอนครับ จะต้องมีการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องนะครับเพื่อนฝูงถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ระวังเพื่อนตายอะนะครับเพราะนั้นใครลัคนาราศีตุลนะครับช่วงนี้อย่าได้ไปคบมันนะเพราะว่าเพื่อนมันก็คือเราเดี๋ยวเราอาจจะนะครับเกิดสุขภาพไม่ดีอุบัติเหตุไปได้นะครับและประการที่2ถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวพฤหัสแปลว่ามือแปลว่าแขนแปลว่าเท้านะครับและแปลว่าสมอง ทำให้สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะครับจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสมองสติปัญญาความคิดมากกว่าเรื่องอื่นกลายเป็นว่าพฤหัสที่โคจรย้ายราศีไม่ได้ส่งผลนะครับดีกับคนลัคนาราศีตุลเท่าไหร่แต่ถ้าจะมองว่า อาจารย์ดาวพฤหัสเป็นดาวอลิ อลิตกมรณะแล้วมันทำให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้ศัตรูตายหรือเปล่า อาจารย์มองว่าอลิที่ตกมรณะเนี่ยมันกลับจะทำให้นะครับ ศัตรูหรือลูกหนี้หนีนะครับหนี้หนีก็เท่ากับว่าไม่ได้หนี้คืนนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีตุลหลังจากพฤหัสย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้วไม่แนะนำให้ใครยืมตังค์ นะครับไม่แนะนำให้ใครยืมตังค์หรือถ้าใครมายืมตังค์ก็อย่าไปให้เขายืมอะไรลักษณะนั้นอาจารย์มองว่าเป็นอย่างนั้นเสียมากกว่าแต่ในทางกลับกันครับพฤหัสเนื่องจากเป็นการติดต่อ ทำให้คนลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์ไปเดินทางไปต่างประเทศไปเที่ยวเมืองนอกไปที่ไกลๆแต่เนื่องจากมันรวมอยู่กับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นอาจารย์กลับมองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะส่งผลทำให้ได้ไปสถานที่ที่ไม่เคยไปไปสถานที่แปลกๆหรือมีเหตุการณ์ประหลาดๆแปลกๆทำให้ได้ไปเที่ยวอะไรลักษณะนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครับดาวอังคารย้ายพรุ่งนี้อาจารย์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องดาวอังคารที่ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับคนทั้ง12ลัคนาราศีบ้างครับอ่ะมาดูต่อครับสำหรับคนลัคนาราศี พิจิกครับสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวสำคัญสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกมากครับเพราะดาวพฤหัสเป็นทั้งดาวรายได้หลักและเป็นทั้งดาวรายได้เสริมในอีกในหนึ่งคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเสน่ห์ซะด้วยเพราะปุตตะนั้นนะครับปุตตะนั้นเป็นดาวคนรักเป็นดาวกิ๊ก นะครับพอปุตตะดีนะครับสำหรับดวงใครที่ดาวปุตตะดีปุตตะเด่นส่วนใหญ่จะหน้าตาดีมีเสน่ห์ พอดาวพฤหัสย้ายไปได้กีตะเกณฑ์กับคนลัคนาราศีพิจิกแน่นอนครับบ่งบอกถึงเรื่องรายได้เป็นหลักเลยครับคนลัคนาราศีพิจิกหลังจากพฤหัสย้ายเนี่ยจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็จะเป็นมุมดีนะครับบางคนถึงขนาดร่ำรวยตั้งตัวได้ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่พฤหัสที่มันไปทับกับมฤตยูแสดงว่ารายได้ที่จะมีนะครับมันอาจจะมาจากวิธีการประหลาดวิธีการแปลกๆหรือเป็นการขายของออนไลน์อะไรลักษณะนั้นก็สามารถเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามนุษย์ยูเนี่ยมันแปลว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วไม่เหมือนใครอะไรลักษณะนั้นพอดาวมฤตยูเนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่าย้ายนะครับย้ายราศีไปเจอกับดาวพฤหัสแบบนี้อาจารย์ก็มองว่ามันอาจจะมีเขาเรียกอะไรรายได้ประหลาดรายได้แปลกๆไม่เหมือนใครในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับและอีกในหนึ่งเนื่องจาก นะครับพฤหัส แปลว่ารายได้แปลว่าทรัพย์สินพอดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในเรือนภพคนรักแน่นอนครับสำหรับใครที่ลัคนาราศีพิจิกและโสดอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้แฟนนะครับเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยก็แปลว่าคนรักได้เพราะนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้แฟนได้คนรักในช่วงนั้นด้วยเพราะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์ว่าดูดีเลยแต่นะครับมนุษย์ยูอย่างที่อาจารย์บอกมันแปลว่าการผ่าตัดหรือโรคภัยไข้เจ็บเพราะมนุษย์ยูนั้นเป็นดาวอาเพศอาจารย์ก็มองว่าสำหรับคนลัคนาราศีถ้าเงินเหลือ แนะนำให้นะครับซื้อประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุสักนิดหนึ่งครับมีเกณฑ์จะมีเหตุต้องผ่าตัดขึ้นนะครับโรงพยาบาลอะไรลักษณะนั้นในช่วงปีนี้ครับ นะครับเพราะมนุษยูเนี่ยนะครับมันแปลว่าการผ่าตัดถามว่าแล้วช่วงไหนคะที่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดก็ช่วงตั้งแต่วันที่ 21 เลยครับตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาเป็นต้นไปนะครับดาวจะเริ่มย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภวันที่ 25 พฤษภาดาวพุธก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภหลังจากนั้นดาวพุธก็มีการตกภพมรณะด้วยเท่ากับว่าเรื่องสุขภาพของคนลัคนาราศีพิจิกนั้นจะต้องรอให้เลยวันที่ 27 มิถุนาไปก่อนนะครับให้ดาวพฤหัสให้ดาวพุธเนี่ยย้ายออกมาจากเรือนมรณะนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสย้ายสรุปง่ายๆก็ดีแหละเรื่องเงิน นะครับต่อมามาดูสำหรับคนลัคนาราศีธนูบ้างสำหรับคนลัคนาราศีธนูนั้นอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องทุกขลาภ นะครับถามว่าทำไมเป็นเรื่องทุกขลาภเพราะว่าคนลัคนาราศีธนูนั้นดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริแน่นอนครับส่งผลด้านจิตใจอย่างชัดเจนว่าจะหงุดหงิด นะครับ ทะเลาะกับคนรอบข้างง่ายอะไรลักษณะนั้นเพราะว่าดาวนะครับ ตัวดาวพฤหัสเองนั้นเป็นดาวประจำตัวเมื่อเป็นดาวประจำตัวดาวพฤหัสไปอยู่ในภพอริมันก็นะครับ มันก็ส่งผลให้อะไรครับหงุดหงิด หรืออาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยเพราะว่านะครับโคจรเข้าไปทับกับดาวมฤตยูเท่ากับว่าคนลัคนาราศีธนูถ้าผูกดวงมาแล้วลัคนาอยู่ราศีธนูอาจารย์ว่ามีเปอร์เซ็นต์ถึง 70% นะครับที่จะโดนมีดหมอหรือมีการผ่าตัดแก้ไขอันนี้เรียกว่าทุกขลาภอ่ะเดี๋ยวมาดูทุกไปแล้วมาดูลาภผลกันครับส่วนในเรื่องลาภเนื่องจาก ดาวพฤหัสที่ย้ายไปนั้นมันไปส่งกระแสถึงดาวเสาร์และดาวเสาร์นั้นก็เป็นดาว การเงินคือดาวรายได้เท่ากับคนลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์จะเป็นเจ้าของธุรกิจมีเกณฑ์จะเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหาเงินหาทองหรือนะครับสร้างรายได้ได้ค่อนข้างเยอะและไอ้การที่ดาวพฤหัสนั้นนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วยังจะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยเพราะนั้นถ้าใคร วางแผนจะกู้บ้านกู้รถนะครับหรือเอาอสังหาเข้าแบงค์เพื่อเอาเงินมาหมุนในธุรกิจก็มีเกณฑ์ที่ดีเท่ากับว่าด้านดีได้เงินครับหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำหลังจากพฤหัสย้ายคนลัคนาราศีธนูจะหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำวางแผนติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองดีแทบจะทุกเรื่องเลยแต่ข้อเสียคือคนลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์ผ่าตัดจะมีเกณฑ์หงุดหงิดง่ายสุขภาพจิตไม่ดีบางท่านอาจจะหนักถึงขนาดมีคดีความฟ้องร้องเพราะดาวประจำตัวนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริแต่ข้อดีอย่างที่อาจารย์บอกครับถ้าอยากได้เงินได้เงินอย่างที่ต้องการแน่นอนเท่ากับว่านะครับไอ้ช่วงที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีธนูจะหมดไปหลังจากวันที่30 เมษายนนี้ครับ <coughs> นะครับก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขึ้นเฟซบุ๊กนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวข้อความนะครับมีข้อความอะไรพิมพ์มาเดี๋ยวอาจารย์ทายเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตอบไล่ตอบให้นะครับสิ่งที่นะครับแฟนคลับ FC พิมพ์มาอาจารย์มองเห็นทุกข้อความนะครับไม่ต้องกลัวแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ขอไล่เรื่องมีสาระไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องไล่สาระเดี๋ยวเราว่ากันต่อนะ วันนี้มีใครมาจาก YouTube บ้างครับขอเสียงหน่อย วันนี้นะครับอาจารย์เอาคลิปที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยอัพขึ้น YouTube แล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่มาจาก YouTube เริ่มรู้แล้วว่าอาจารย์จะมีรายการไลฟ์สดนะครับตอนนี้อุปกรณ์ที่อาจารย์มีอยู่เนี่ยมันไลฟ์ได้แค่ช่องทางเดียวอาจารย์ก็เลือกไลฟ์จาก Facebook ก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นจะมีช่องทางทางYouTube แล้วก็ช่องทางทาง TikTok ตามมานะครับรอนิดหนึ่งอ่ะมาดูต่อครับสำหรับคนลัคนาราศีมังกรครับคนลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสเองก็ไม่ใช่ดาวรายได้เหมือนคนลัคนาราศีตุล ดาวพฤหัสเป็นดาววินาศครับวินาศแปลว่าต่างประเทศแปลว่าความเสียหาย ดาวพฤหัสเองเป็นดาวเจ้าเรือนภพสัตชะสัตชะแปลว่าการติดต่อทีนี้พอสำหรับคนลัคนาราศีมังกร นะครับ พอดาวพฤหัสย้ายราศี นะครับแน่นอนครับก็จะมีเกณฑ์เกิน 50% ครับคนลัคนาราศีมังกรจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศครับแต่จะเป็นการเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็ตัวดาวพฤหัสเองนะครับในลัคนาราศีมีนเนี่ยมันมีดาวราหูลอยอยู่ในราศีมีนตอนนี้มันก็จะดึงเอาดาวราหูเนี่ยไปด้วยมันทำให้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีมังกรอาจารย์ว่าการ วางแผนเรื่องการค้าขายการหาเงินจะต้องวางเป็นมินิมอลคือนะครับเลือกลูกค้าระดับกลางถึงล่างหรือเคยขายของชิ้นใหญ่ๆอาจจะเปลี่ยนเป็นขายของชิ้นเล็กลงเช่นเมื่อก่อนมีขนาด 1.5 ลิตรอาจจะปรับให้เหลือขนาดนะครับ100 ml หรือ 500 ml ครึ่งหนึ่งของที่เคยขายอยู่อะไรลักษณะนั้นต้องปรับตามการตลาดนิดนึงส่วน พฤหัสที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะหรือนะครับเรือนภพรายได้เสริมตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้นะครับจะมีการติดต่อเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรายได้ใหม่ๆหรือได้เจอคนใหม่ๆอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับทำเกี่ยวกับด้านโซเชียลอยู่คนลัคนาราศีมังกรรอให้พฤหัสย้ายราศีนะครับจะได้ดีเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเพราะนั้นก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่อง การเงินการทองเท่าไหร่แต่มีส่วนบ้างนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะดาวพฤหัสอย่างที่บอกเป็นดาววินาศแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพ สหัชชะวินาศแปลว่าต่างประเทศสัชชะแปลว่าการติดต่อพูดคุยแต่ถ้ามองนะครับเรื่อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรืออุบัติเหตุคนลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าวินาศกับมรณะก็ไม่ต่างกันเวลาเราซวยเนี่ยเราดู3เรือนภพครับเรือนภพที่1คือเรือนภพอริเรือนภพที่2คือเรือนภพมรณะและเรือนภพที่3คือเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้นนะครับเวลาดาววินาศคือดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าไปเจอกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภเราก็ต้องระวังอะไรครับบ้านไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรเพราะนั้นคนลัคนาราศีมังกรไม่แนะนำให้ใช้ของถูกนะครับมันอาจจะเกิดสายไฟขาดสายไฟห่วยหรือสายชาร์จมือสองซื้อมาเป็นของปลอมอะไรเงี้ยแนะนำให้ซื้อของดีๆใช้ไปเลยเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟความร้อนได้นะครับส่วนช่วงที่จะต้องระวังดาววินาศดาวอริดาวมรณะโคจรร่วมราศีกันนะครับจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่16ขอโทษ16พฤษภา นะครับ16พฤษภาดาวมรณะเนี่ยจะไปเจอกับดาวอาทิตย์ก่อนซึ่งเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวมรณะขอโทษดาวมรณะซึ่งเป็นดาวอาทิตย์จะย้ายไปเจอกับดาววินาศก่อนหลังจากนั้นวันที่25นะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวอริเนี่ยจะย้ายไปอยู่รวมกันเท่ากับว่าตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาดาวอลิดาวมรณะและดาววินาศและดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวไม่ดีเลยเนี่ยจะโคจรถึงกันเพราะนั้นคนลัคนาราศีมังกรจะต้องระวังในช่วงนั้นเป็นที่สุดแล้วก็จะยิงยาวไปจนถึงวันที่15มิถุนายนนะครับดาวพุธจะย้ายออกก่อนย้ายออกวันที่10มิถุนาแล้วก็ดาวมรณะก็จะย้ายออกวันที่15มิถุนาเท่ากับว่าช่วงวันที่25พฤษภาจนถึงวันที่15มิถุนาคนลัคนาราศีมังกรนะครับจะต้องระวังเยอะที่สุดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุเพราะดาวอริมรณะวินาศและดาวมฤตยูโคจรทับกันในราศีเลยครับ อ่ะต่อมานะครับ เรามาดูต่อนะครับสำหรับ คนลัคนาราศีกุมนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมคนลัคนาราศีกุมเนี่ยคล้ายๆกับคนลัคนาราศีพิจิกเลยครับก็คือมีดาวพฤหัสครับเป็นดาวรายได้ นะครับพอมีดาวพฤหัสเป็นดาวรายได้พอดาวพฤหัสย้ายราศีไปได้นะครับ ไปได้เกณฑ์กับลัคนา นะครับย่อมส่งผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองแน่นอนครับย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับคนลัคนาราศีนะครับ พิจิกเหมือนกันก็คือจะร่ำรวยจะหาเงินได้เยอะแต่เนื่องจากพฤหัสเนี่ยมันย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มันไม่น่าจะได้เงินอย่างเดียวมันอาจจะได้เป็นอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงดังกล่าวอาจจะได้บ้านได้รถหรืออาจจะได้ตำแหน่งแห่งที่ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งอะไรลักษณะนั้นสำหรับคนลัคนาราศีกุมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ไปเจอเหมือนกันก็คือไปเจออะไรไปเจอดาวมฤตยูเหมือนกันเมื่อไปเจอกับดาวมฤตยูเหมือนกันเพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมที่ไม่ทราบว่าจะทำอะไรดี อาจารย์ก็ต้องแนะนำว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปหาอะไรทำประหลาดประหลาดแปลกๆใหม่ๆไม่เหมือนชาวบ้านนะครับก็ถึงจะแบบเขาเรียกอะไรหารายได้ได้แต่ถามว่านะครับถ้าตัวผมตัวดิฉันตัวหนูเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้เสริม นะครับจะมีช่องทางรวยไหมอาจารย์ก็ว่ามันก็มีครับก็คืออาจจะมีได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีการย้ายที่อยู่แล้วก็อาจจะได้เงินค่าเช่าบ้านฟรีเช่นข้าราชการอยู่กรุงเทพย้ายไปอยู่ใต้ได้ค่า ผู้ประสบภัยเขตอันตรายได้ค่าบ้านได้ค่ารถอะไรลักษณะนั้นนะครับก็จะมีเกณฑ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นเท่ากับว่าคนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งตัวได้ แต่นะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเคยทำอะไรอยู่จะไม่สามารถทำอะไรแบบเดิมได้เพราะว่าพฤหัสกับเสาร์ที่ถึงกันนะครับแต่ละลัคนาราศีมันก็จะไม่เหมือนกันว่าเป็นเรือนภพอะไรแต่ที่แน่ๆคือดาวทั้งสองดวงเนี่ยมันถึงกันเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและ นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับจะต้องเดินทางไปต่างประเทศแน่นอนเพราะว่าไอ้เสาที่มันส่งผลเนี่ยดาวเสาร์มันดันเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าต่างประเทศและอีกในหนึ่งนะครับก็อยากให้ระวังนะครับคือเดี๋ยวหลังจาก ผ่านไปเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยดาวพฤหัสที่เดินไวมันจะเริ่มเข้าตรียางที่ไม่ดีก็ต้องระวังนะครับระวังเรื่องการซื้อของระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์เพราะว่าตัวมฤตยูเนี่ยมันย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุเหมือนกับดาวพฤหัสแล้วก็เป็นไปได้ก็มีเกณฑ์เลยครับจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับคุณพนาลีสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวอาจารย์มาตอบนะเดี๋ยวขอเขาเรียกอะไรไล่ ดาวพฤหัสย้ายให้ครบ6ราศีก่อนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน นะครับถ้าสังเกตถ้าใครมาจาก YouTube จะสังเกตว่าอาจารย์ออกคลิปอาจารย์จะพูดเร็วมากเพราะว่าอะไรครับมันมีคอมเมนต์ว่าอาจารย์พูดคลิปนาน พอคลิปนานอาจารย์ก็เลยต้องพูดเร็วเพื่ออะไรเพื่อให้มันแบบดูไม่นานมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมาไลฟ์สดส่วนตัวแล้วก็เลยอาจจะดึงเชงพูดช้าบ้างคุยเล่นคุยอะไรกันบ้างเพื่อให้อะไรครับให้มันดู relax อะนะครับให้มันดู relax นิดนึง อ่ะมาดูลัคนาราศีสุดท้ายครับพี่ปะเก๋าลัคนาราศีมีนครับคนลัคนาราศีมีนนั้นดาวพฤหัสเองเป็นดาวประจำตัวและก็เป็นดาว นะครับเป็นดาวการงานพอนะครับดาวพฤหัสย้ายราศีแน่นอนครับเมื่อไปเจอกับดาวมฤตยูคนลัคนาราศีมีนจะต้องระวังเรื่องสุขภาพและก็อุบัติเหตุและเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัด เพราะว่านะครับสังเกตว่าถ้าใครนะครับเจอ ดาวมฤตยูส่วนใหญ่ประมาณ80%จะมีเรื่องเกี่ยวกับการโดนมีดหมอแทบทุกคนเลยเพราะนั้นคนลัคนาราศีมีนจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแม้ว่าจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพสัตชะนะครับการที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพสัตชะนั้นภพสัตชะเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานก็คือท่านจะได้เป็น CEO หรือผู้บริหาร เพราะดาวการงานเนี่ยอาจารย์เห็นในดวงใครก็แล้วแต่พอดาวการงานเนี่ยไปอยู่ในภพสัตชะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำงานด้านการวางแผนการติดต่อนะครับเพราะนั้นถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านตำแหน่งใหญ่ก็จะเป็น CEO เป็นผู้บริหารนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใคร นะครับที่นะครับกำลังอยากจะเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารสำหรับคนลัคนาราศีมีนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแต่อาจารย์มองว่ามันจะเป็นในลักษณะของการย้ายงานมากกว่า ถามว่าทำไมเป็นลักษณะของการย้ายงานเพราะนะครับมันมีดาวราหูซึ่งเป็นดาววินาศนั้นโคจรทับ ลัคนาคนราศีมีนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ย้ายอยู่ที่เดิมเช่นนะครับเคยเป็นแค่หัวหน้าอยู่บริษัทกอไก่ ต้องย้ายไปเป็น CEO บริษัทขอไข่ถึงจะได้อะไรเงี้ยเพราะนั้นคนลัคนาราศีมีนก็จะมีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายงาน นะครับแล้วก็อีกในหนึ่งครับ ดาวพฤหัสที่โคจรส่งกระแสไปถึงกับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์สำหรับคนลัคนาราศีมีนนั้นคือดาวความสำเร็จเมื่อดาวความสำเร็จโคจรอยู่ในภพวินาศแสดงว่าคนลัคนาราศีมีนก็จะมีเกณฑ์เฮงเพราะวินาศแปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่พอดาวความสำเร็จโคจรไปอยู่ในภพวินาศแสดงว่าก็จะต้องมีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ตัวการงานเอง นะครับตัวการงานเองนั้นนะครับพอไปอยู่ในราศีพฤษภอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นเรือนภพที่ค่อนข้างหนัก เมื่อเป็นเรือนภพที่ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่างานคนลัคนาราศีมีนจะหนักกว่าเก่า นะครับจากเดิมเนี่ยอาจจะเป็นงานใช้การตัดสินใจอย่างเดียวแต่เนี้ยอาจจะต้องมีการวางแผนตัดสินใจเผลอๆต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติด้วยคล้ายๆว่าต้องไปปฏิบัติไปยกของไปลงการตลาดต้องไปจับไมค์คุยหน้าตลาดนัดหน้าศูนย์การค้าอะไรลักษณะนั้นก็คือว่าต้องทำครบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นเพราะนั้นใครที่รักงานสบายสำหรับคนลัคนาราศีมีนนั้นอาจารย์มองว่า ไม่น่าจะได้แล้วเพราะหลังจากพฤหัสย้ายจะเจองานที่หนัก แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งอาจารย์จะบอกให้สบายใจนะครับว่าตอนนี้นะครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ยมันจะส่งกระแสดีกับคนลัคนาราศีมีนไปอีกหลายเดือนเลยไปจนถึงวันที่1ธันวาคมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคนลัคนาราศีมีนครับการเงินจะไม่ติดขัดเลยไปจนถึงวันที่1นะครับธันวาคมเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้อย่างหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคน6ลัคนาราศีนะครับถ้าใครอยากดูลีลา